งานนี้เขมรต้องน้ำตาร่วงหลังทัพภาคที่ 1 มาเงียบๆแต่เด็ดขาด สั่งทำลาย-รื้อถอนบ้านพวกเขมรที่ลุกล้ำให้หมดบ้านหนองจาน พร้อมขีดเส้นตายให้เขมรรีบย้ายออกให้หมดก่อนประชุม GBC ครั้งต่อไป ไม่งั้นจะเข้าใช้กำลังบังคับให้ออก โดยก็เรียกได้ว่าเด็ดขาดมาก หลังจากเกิดเหตุเขมรบังอาจทำร้ายทหารไทย เข้าไปบุกใช้ท่อนไม้และอาวุธครบมือด่าทอยั่วยุทหารไทยจนกลายเป็นประเด็นร้อนระอุที่บ้านหนองจานอีกครั้ง ในเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเพื่อประท้วงการขับไล่เขมรออกมาจากบ้านหนองจานของฝ่ายไทยนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าทางกองทัพภาคที่ 1 ที่เป็นฝ่ายรับผิดชอบเขตตรงนี้เอง อาจจะยังไม่ได้จัดการอย่างรวดเร็ว เพราะเชื่อว่านี่คือเกมของเขมรและอาจตกหลงกลของพวกมัน จึงจำเป็นต้องใช้วิธีที่ช้าแต่ได้ผลจริง และทำเอาเขมรก็คาดไม่ถึง โดยก็อ้างอิงจากการรายงานล่าสุดนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำเอาชาวเขมรที่ลุกล้ำดินแดนไทยต้องหลั่งน้ำตากันเลย หลังทางด้านทัพภาคที่ 1 ได้เปิดสภาพบ้านหนองจาน ชายแดนไทยเขมร 6 บ้านร้างเงียบสนิท หลังได้ทำลายบ้านและพื้นที่ทหารเขมรติดประกาศใช้กฎหมายไทย หากไม่รื้อถอน โดยได้เปิดภาพภายนอกบ้านร้างของชาวเขมรจำนวน 6 ครัวเรือน บริเวณพื้นที่บ้านหนองจานนั้นเงียบสนิท หลังกองกำลังบูรพาผลักดันให้กลับประเทศไปก่อนหน้านี้ ส่วนอาคารชั่วคราว จุดตรวจของทหารเขมรได้ถูกทำลายทิ้งทั้งหมดแล้ว นอกจากนี้ยังพบป้ายติดประกาศข้อความ 3 ภาษาที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน โดยมีข้อความว่าประกาศให้ชาวเขมรที่บุกรุกถือครองที่ดินและอยู่อาศัยทำกินในราชอาณาจักรไทย เป็นการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทย ตามแผนที่แนบท้ายกรอบสีฟ้าให้รื้อถอนและออกจากที่ดิน หากเพิกเฉยไม่ดำเนินการ จะดำเนินคดีและต้องรับโทษในราชอาณาจักรไทยตามกฎหมายดังนี้ 1. พระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพุทธศักราช 2522 มาตรา 11 มาตรา 62 และมาตรา 81 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี และปรับไม่เกิน 20,000 บาท 2. พระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2484 มาตรา 54 และมาตรา 72 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากกระทำในพื้นที่เกินกว่า 25 ไร่ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 15 ปี และปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยในวันนี้ 6 กันยายน ก็มีคณะกรรมาธิการด้านความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศ สภาผู้แทนราษฎร นำโดยนายรังสิมันต์ โรม นำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และพบว่ามีชาวเขมรมาคอยยืนดู และใช้มือถือบันทึกภาพอยู่หลังแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงด้วยความเงียบสงบ และนอกจากนี้นะครับ ทางด้านผู้ว่าสระแก้วก็ยืนยันเอาจริงแน่ ย้ายคนเขมรลุกบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้ว โดยรอผลประชุม GBC 10 กันยายนนี้ เผยสมช.ไฟเขียวตั้งคณะกรรมการศึกษาสร้างรั้วชายแดนแล้ว วันนี้ 6 กันยายน คณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศ สภาผู้แทนราษฎร ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ปัญหาความมั่นคงชายแดนในพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว โดยเฉพาะบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ชี้แจงในที่ประชุมว่าตนเองยังไม่เกษียณอายุราชการ เพียงแต่ต่อระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง รวมทั้งที่มีการนำเสนอข่าวว่าพื้นที่บ้านหนองจานไม่มีเอกสารสิทธินั้นไม่เป็นความจริง บ้านหนองจานมีพื้นที่รวมกว่า 3,000 ไร่ โดยพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์คือพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียง และยืนยันว่าจะมีการออกเอกสารสิทธิ์ให้พื้นที่ดังกล่าว ทวงคืนพื้นที่เหล่านี้กลับมา เนื่องจากเป็นพื้นที่ทำกินและเป็นผืนแผ่นดินไทย พร้อมลั่นว่าใครบอกว่าผมขายชาติ ลองคิดดูว่าขายหรือไม่ถ้าผมทำอย่างนี้แล้ว ก็อยู่ที่ท่านจะใช้ดุลยพินิจ นอกจากนี้ด้านนายปริญญาก็กล่าวต่อว่าตนเองได้ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจของเขมร เพื่อขอความร่วมมือดำเนินการย้ายราษฎรเขมรที่รุกล้ำพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งฝ่ายเขมรได้ประท้วงกลับ โดยเรามีจุดประสงค์ให้สังคมไทยรู้ว่ากองกำลังบูรพาและแม่ทัพภาคที่ 1เอาจริงแน่นอน ไม่ใช่ทำเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น เราทำอย่างรอบคอบรัดกุมเป็นไปตามเงื่อนไขทวิภาคีและกฎหมายระหว่างประเทศพร้อมกับตอบคำถามกับผู้สังเกตการณ์ได้ โดยขั้นตอนต่อไปต้องรอผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 10 กันยายนนี้ เนื่องจากได้ชงเรื่องเขตแดนบ้านหนองจานไปยังสภาความมั่นคงแห่งชาติ ขอให้นำวาระเข้าไปพูดคุยกับฝ่ายเขมร แม้จะมีการส่งหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจไปแล้วก็ตาม โดยยืนยันว่าได้วางแผนดำเนินการไว้ทั้งหมดแล้ว เบื้องต้นได้ทำการติดป้ายประกาศขอให้ออกจากพื้นที่ หากไม่ปฏิบัติตามก็จะดำเนินการตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพุทธศักราช 2522 รวมถึงพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2484 ในเวลาที่เหมาะสม ส่วนแนวคิดการสร้างรั้วบริเวณชายแดน 16 กิโลเมตร เมื่อวานนี้ 5 กันยายน ที่ประชุมได้มีมติตั้งคณะกรรมการศึกษาความเป็นไปได้ ในการสร้างรั้วชายแดนในจุดที่มีความจำเป็นต้องสร้างเพื่อป้องกันการขนยาเสพติด สินค้าหนีภาษี และการแสดงอาณาเขตของประเทศ โดยนายรังสิมันต์ โรมจากพรรคประชาชน ในฐานะประธานกรรมาธิการได้ระบุว่าเรากังวลว่าจะมีการยกระดับไปสู่การปะทะ คณะกรรมาธิการจึงจำเป็นจะต้องรวบรวมข้อมูลเพื่อนำไปสู่การสนับสนุนนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อการแก้ปัญหาในพื้นที่ ยืนยันว่าไม่ได้ค้านการสร้างรั้วแต่อย่างไรจะต้องหามาตรการเพิ่มเติม หากมีการละเมิดอธิปไตยก็ต้องบังคับใช้กฎหมายเพื่อปกป้องอาณาเขตของประเทศไทย ฉะนั้นเรื่องเทคโนโลยีและกล้องเป็นสิ่งสำคัญ สอดคล้องกับฝ่ายทหารที่ต้องการ CCTV เพื่อเฝ้าระวังจุดที่มีความอ่อนไหว โดยประเด็นนี้ คณะกรรมาธิการจะมีการพูดคุยกันต่อไป
ច្រកអូបៃចនថ្ងៃនេះបងប្អូនយើងមួយចំនួនគាត់មានចិត្តសាមគ្គីគ្នាចិត្តជ្រះថ្លាមកចូលរួមចែកជានំបញ្ចុក <laughs> ទឹកចិត្តបងប្អូនយើងល្អណាស់ទឹកចិត្តបងប្អូនយើងធ្វើជានំបញ្ចុកមកចែកហ្វ្រីបាទចែកហ្វ្រីណាក្រុមការងារល្អមែនតើនៅច្រកអូបៃចនបាទច្រកអូបៃចន
អូយដៃដូចទឹកនេះអើយហើយ
មកច្រកអូបៃចនចែកនំបញ្ចុកហ្វ្រីក្រុមការងារគាត់មកពីខាងណាទេនេះនៅឃើញដូចពាក់អាវមានអាវមាន logo របស់គាត់ដែរនោះ <laughs> ល្អមែនតើណោះណានៅច្រកអូបៃចននៅថ្ងៃនេះម៉ោងពេលនេះអត់តន់គេអត់តន់ឲ្យចូលអត់តន់ឲ្យចូលទៅជាយដែនទេបាទគេខ្ញុំថាចូលទៅថតនៅកន្លែងជាយដែនដែលមានបញ្ហាដែលគេរាយបន្លាលួសនោះតែខាងមន្ត្រីកិច្ចគាត់អត់តន់ឲ្យចូលបាទណោះហើយឥឡូវក៏មានបងប្អូនយើងមកច្រើនមកចាំចូលរួមចាំចូលទៅមើលហើយនេះក៏ចែកនំបញ្ចុកហ្វ្រីបាទល្អល្អមែនតើបាទជាកម្លាំងសាមគ្គីទឹកចិត្តល្អចែករំលែកបងប្អូនយើងបាទណោះនេះមក
សុំមួយចាន
<laughs> ល្អល្អហើយចាំខ្ញុំនឹងបង្កើតក្រុមការងារចុះធ្វើកម្មវិធីអញ្ចឹងដែរតទៅហ្នឹងហើយដើម្បី
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย
ជា បង្ហាញ ពី ភាព សាមគ្គី
ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย
រវាង
เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน
បង ប្អូនយើង នៅតាម ជាយដែន សារភ្ជាប់ ជាមួយនឹង
ทั่วเมืองนะครับ และเจอกัน
អ្នកមកពី ចម្ងាយ
ในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย
បងប្អូន យើងទូទាំងប្រទេសណោះ។
Daily Drama